สวัสดีครับ พบกับรายการพี่หมี TV รายการที่คนทุกคนก็ดูได้นะครับ วันนี้นะฮะผมอยู่ในเกม Forza Horizon 4 นะฮะ เช่นเคย ทุกอาทิตย์ทุกวันพฤหัสนะฮะมันจะเปลี่ยนซีซั่นอย่างที่ผมบอกใช่ไหม แล้วก็อาทิตย์นี้นะครับลดรางวัลเป็น Koenigsegg Agera ในตอนที่เราชนะ 50% นะฮะ แล้วก็ตอนที่เราชนะ 80% เราจะได้ Porsche 917 LH มานะฮะ รวมกับไอเนี้ยคันนี้เราก็ได้รถของไอในรูปมาเลยนะครับ แล้วก็ จะเป็นรถคันนี้นะครับที่มีเพิ่มเข้ามา ส่วนใหญ่ก็เป็นรถทั่วไปนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมานำเสนอ Porsche 917 LH กันดีกว่า body ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะเป็น body ในการเอาไปแข่งนะครับ อ๋อ เนี่ยครับ คือมันเป็น spec frame เลยนะ คือมันเป็นรถแข่งอ่ะ มันไม่ใช่รถขับเล่นแล้วอ่ะ โหภายในคือแบบ ไม่ต้องการอะไรที่นอกเหนือจากความเร็ว ที่เหลือเอาออกให้หมด เดี๋ยวดูก่อนนะว่ารอบมันสุดที่เท่าไหร่ รอบสุดที่ 11,000 กว่ารอบ โอเค มา โอ้โห เฮ้ย ไม่เอ้ย เออ โอ้โห แม่งเข้าโค้ง300กว่า บ้าไปแล้ว ผมว่ารถแบบนี้ไม่น่าจะจูนเกียร์ขึ้นแล้วนะ อือหือ สไตล์ไปหนึ่งคัน เออ420 430พอๆกับซูเปอร์เลยนะ ซูเปอร์ที่จูนเกียร์แล้วอ่ะ ผมว่าเดี๋ยวผมลองจูนเกียร์ดูอีกสักรอบดีกว่า เพื่อความมั่นใจแน่นอนว่าแบบเราจะได้แค่ไหน ไม่ได้ครับ คือ รถคันนี้มันทำมาคือจูนไม่ขึ้นแล้วเนาะ อาจจะต้องแบบไปทำบั๊กอะไรหรือเปล่า มันน่าจะสุดได้แค่นี้แหละคันเนี้ย โอ้โห เละเทะเลย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน ซ่อมรถก่อน คือเข้าใจนะว่ามันมีระบบแบบไม่ให้รถพังอ่ะ แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ เพราะว่าเวลาเราขับอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะสามารถดูร่องรอยของการขับว่าเราขับดีมากน้อยแค่ไหนนะ โดยรวมแล้วคันนี้ถือว่าแรงดีเสถียรแล้วก็ค่าบังคับเลี้ยวค่าอะไรค่อนข้างดีเลยนะ ก็อย่างว่าแหละ มันเป็นรถทำมาเพื่อแข่งอ่ะ เพื่อแข่งในสนามอ่ะ มันก็ต้องแบบระบบเลี้ยวเลี้ยวมันก็ต้องดีอะเนาะ เออสั้นไปเนาะ งั้นเอาอีกคันไหม อีกคันนึงมันเป็นรถอะไรนะ อาเกล่าโคนิกอ่ะ ไป เดี๋ยวเราไปอีกสักคันแล้วกัน เพราะว่าคือจริงๆแล้วมันมีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ทั้งภาพและเสียงเลย คือก่อนหน้านี้ผมได้อัดคลิปรีวิวรถ 2000 GT มั้งของ Toyota นะฮะ แล้วก็ MR คันนี้ครับ คือตอนแรกอ่ะผมมี Agera RS ได้มาจากไหนไม่รู้นะฮะ แล้วผมก็ได้ Agera ตัวนี้นะครับ ปี 2011 ที่เป็นรางวัลที่ตอนเราชนะ 50% ของซีซั่นนี้นะครับ ก็ถือว่าสวยเลยนะ ไป เราไปแต่งกันดีกว่า รอบมันสุดที่เท่าไหร่ รอบมันสั้นไปปะเนี่ย 8,000 เองเหรอ ไป ลองดูแล้วกัน โอ้แต่บางทีคันนี้อาจจะจูนขึ้นนะเนี่ย ถ้ารอบมันฟาดหนักขนาดเนี้ย แต่ไม่รู้ว่าจะจูนขึ้นเท่าไหนนะครับ ว้าว เกียร์7มา 400 กว่า เฮ้ย ยังไม่จูนนี่ 400 กว่าแล้วเหรอเนี่ย โอ้แต่ถ้ามีเกียร์7นี่ก็ไม่แน่นะ เพราะว่ามันมีเกียร์สูงแล้วอะ โอ้โห ดิฟที่ตอน 200 กว่า กูจะบ้าตาย เอ้ย อย่าเลี้ยวปาดหน้า มันมีโค้งก่อนอ่ะ มันไม่สุดอ่ะ ประมาณ 430 ได้มั้ง งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูความเร็วที่แท้จริงก็คือในการจูนนะครับ มันจะขึ้นบอก top speed เราอยู่ 437 นั่นไง สรุปแล้วคือเนื่องจากว่าตอนแรกผมคิดว่ามันมี 6 เกียร์เหมือนซูเปอร์คือรอบสูงขนาดเนี้ยแบบกวาดฟึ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 ดขนาดเนี้ย คือคิดว่ายังไงเราน่าจะจูนเกียร์ได้ถึงขึ้นไปอีก แต่ผลปรากฏว่ามันมีเกียร์ 7 พอมีเกียร์ 7 คือมันมีเกียร์เพิ่มขึ้นอ่ะ ก็หมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องจูน คือจูนไปก็ไม่ขึ้นแล้ว เพราะว่ามันสุดกำลังของรถแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามารีวิวสั้นๆแล้วกันเนาะ อุ้ยแต่รถมันสวยนะเนี่ย ยังไงวันนี้ถ้าเกิดใครชอบนะครับ กับการรีวิวโง่ๆของผม ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หมีด้วยแล้วกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าเนาะ บ๊ายบายจ้า